เอาต่อเนื่องอีกสักเพลง
ช่วงสุดท้ายของเราไว้ความเตือนแล้วกันนะครับผม ฝูงงานที่จะบอกมองเงา แต่เงาก็คอยบอกฟังของไทยเดินตามเจ้าให้สนามดีให้
โชว์สเต็ป
ดวงใจพี่นั้นดวงดีเกลือหน้าอกเจ้าคงเป็นดังของดี สบตาเหมือนดังผ้าติดลำเมืองแก้มแดงเหมือนดังของแผ่ของเมือง บ้านเรือนของเจ้าอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนองเยา หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็ควรจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้อง
นี่ดีกว่า
คงไม่มี
เจ๋งปังดีกว่า อ่ะ
เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที โปรดพาและวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงน้องคงจะควงกอด
ต่อเนื่องกันเลยพวกเราทุกคนสุพรรณ
ที่จอดเหมือนคนจอดจับรัก หน้าเงามาช่วยเจ้าคุณค่า จากนั้นพี่นี้ขอมา อยู่ด้วย โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเจ้าได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนน้องก็จะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เจอ เธอไม่กล้าพูดจาสักที โปรดพาและวาสนาของพี่
เต้นไม่ไหว
คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงน้องคงจะควงกอดกอด ที่จอดเหมือนคนจอดจับรักหน้า
เดี๋ยวเบาหวานขึ้น
หน้าเมามาช่วยทุกอย่างคุ้มค่า จากนั้นพี่นี้ขอมา อยู่ด้วย เพลงจบเสียงปรบมือพวกเราไว้ความเตยสักครั้งหนึ่งครับผม เขาบอกใครปรบมือขอให้รวยด้วยทรัพย์สิน
ใคร
ให้มีกินมีใช้ให้ถูกหวย
นั่น
เป็นท่านชายขอให้พ้นโศกโชคอำนวย
นี่
เป็นท่านผู้หญิงขอให้ได้แฟนรวยแถม
อะไรวะ
รักกันยืนยาว
อ๋อ สำหรับสุภาพบุรุษ
ครับ
ทำไมครับ
ใครตบมือให้พวกเราทีมงานตลกน้อยคลองเตย
อ่าฮะ
ก็ขอให้ อายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิต วันละผ่องโสภิตสำฤทธิ์ผล
อ่า
สุขล้ำสำราญบันดาลดล
อ่า
ภาระล้นก้าวหน้าสถาพร
นี่
สำหรับท่านสุภาพบุรุษ ใครที่ตบมือให้เรา
เป็นไง
ขอให้ใหญ่ขึ้นและยาวขึ้น
ฮะ
มึงก็ทะลึ่งนะพี่นี่เล่นแถวบ้านมึงเนี่ยสุพรรณนะเนี่ย
ไม่หยาบมึงฟังให้จบก่อน
ไม่อยากแน่นะ
ไม่อยาก
ไม่หยาบ
อ่าไม่อยากกันไป
ขอให้ใหญ่ขึ้นและยาวขึ้น
อ่า
ยามหลับตื่นจะได้ตื่นตระหนกอกผวา
อ่า
ขอให้ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นทีละนิดยามนิทา
อ่า
ใหญ่ยาวที่ว่าคือหน้าที่และการงาน
อ๋ออันนี้สำหรับท่านสุภาพบุรุษ
สุภาพบุรุษ
และสำหรับท่านสุภาพสตรีมีไหม
สุภาพสตรีก็
มีด้วยเหรอ
มี
ยังไง
ขอให้สุภาพท่านสตรีที่นี่มานั่งอยู่ที่นี่นะครับที่ยังไม่ลุกขอให้โหนกขึ้นและนูนขึ้น
เออ
อะไรน้อย
ตลกคณะผมนะพูดตรงๆไม่เอาหยาบพี่
แล้วกูจะเล่นหยาบได้ไงในวัดในวาไม่หยาบ
ตลกคณะผมไม่เอาหยาบไม่เอาอย่างนี้
ไม่หยาบฟังให้จบก่อน ขอให้โหนกขึ้นและนูนขึ้น
อ่า
ยามหลับตื่นจะได้ตื่นตระหนกอกผวา
อ่า
ขอให้โหนกขึ้นนูนขึ้นทีละนิดยามนิทา
อ่า
โหนกนูนที่ว่าคือ
อะไร
หน้าผากต่างหากกู
อ่า
เป็นไง
ไอเราก็เข้าใจผิด
เข้าใจผิดว่า
ก็ไอ้นั่นไง
มึงเนี่ยอยากกว่าเพื่อนเลยเนี่ย
ว่า อะไรนะ
ขอบคุณครับแขกผู้มีเกียรติ ที่มาที่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านที่กลับแล้วนะถือว่าอาร์ตครับ
เดี๋ยว นี่มึงพูดอะไรที่นี่จังหวัดสุพรรณมึงพูดภาษาอะไรของคุณเนี่ย
มึงไม่รู้ว่าคนบ้านกูมาอยู่ที่ทุกบ้านก็มี
คุณคนที่ไหนเนี่ย
คนตาย
คนไหนนะ
คนตาย
ตายมากี่วันแล้ว
3 วันเฮ้
นะ
มึงบ้าไหมว่าคนปักตายไอ้เปรต
เอาคนปากใต้ ไอ้เจอคนปากใต้ดีเลยไอ้คนปากใต้เคยปากแตกไหม
เต
หมายถึงคนภาคใต้
เอาเหรอ
เออ
เอาคนอย่างคนภาคใต้เนี่ยถามตรงๆเลยอะไรขึ้นหน้าขึ้นตา
ซิวไง
มัน
ใช่วะ
ไม่ใช่แบบนั้น
แบบดื้อ
หมายความว่าที่ไอ้ทางภาคใต้กำลังดังๆเนี่ย
อ๋อระเบิด
แล้ว
ทุกวันนี้ปกติแล้ว
อะไรนะ
ทุกวันนี้ปกติแล้ว
ปกติบ้าอะไรเห็นวางกันตึมตำตึมตำร้องปกติ
เอาก็นั่นเลยการดังบึ้มบั้มบึ้มบั้มก็ถือว่าปกติ
แล้วถ้าไม่ปกติอ่ะ
ไม่ดังเลย
อ่ะ ไอ้ที่บึ้มบ้ามนี่คือปกตินะ
อันนี้คนใต้
คนตายกับ
ดีเลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราไปสุราษฎร์
ไปตุลา
อาทิตย์หน้าเราไปเล่นสุราษฎร์
นั่นแก่ๆกันแล้วครับบ้านกู
เอ้า
กูอยู่หมู่
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่หมู่
อยู่หมู่หก อยู่ตรงไหนหมู่หก
หมู่หก แต่มึงกวนโอ้
อำเภออะไร
อำเภอตะอวด
จังหวัด
ป่าไม้ อี อยู่หมู่หก
รู้อยู่หมู่หก
ตำบลควนง
ตำบลอะไรนะ
ควนง
ตำบลควนทองหง
อำเภอชะอวด
อำเภอชะอวด
นครศรีธรรมราช
อยู่จังหวัดอะไร
พี่น้องครับไอ้เด็กนี่มันกวนตีนผม พี่น้องครับแกอยากให้ผมเตะปากตลกมันขอเสียงปรบมือดีครับ
แสดงคนที่นี่ภาคใต้เยอะ เฮ้ยเจอคนใต้ดีเลย
มึงฟังดีๆเลย
ก็รู้
อยู่
อยู่ที่ไหนนะ
หมู่
อยู่หมู่หก
ตำบลควนง
ตำบลควนทองหง
อำเภอชะอวด
อำเภอชะอวด
นครศรีธรรมราช
อยู่จังหวัดอะไร
ขอนแก่น
มึงไปแทงออกขอนแก่นได้ไง
ไอ้นี่คนใต้จริงๆด้วย
เอาจริงๆอ่ะ
อย่างคนใต้กับคนภาคกลางพูดเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนกันอย่างข้าวต้มมัด
เหนียวห่อกล้วย
โอ้ทางภาคใต้เรียกเหนียวห่อกล้วย
เหนียวห่อกล้วย
และอย่างไส้ถั่ว
เหนียวห่อตัว
ไส้กล้วย
เหนียวห่อกล้วย
ไม่มีไส้
ตองห่อเหนียว
แล้วถ้าเกิดไม่มีไส้ไม่มีอะไรเลย
เหนียวห่อตอง
มันออกไปห่อกันได้ยังไงวะ
แค่ไม่ออกหัวตอบเป็นขนาดนี้
อย่างกะปิ
เคย
กะปิเนี่ยเคย
เคย
อย่างกะปิ กะปิกะปิ
เคย
เคยกินข้าวคลุกกะปิ
เคยกินข้าว คลุกเคย
เคยกินข้าวคลุกกะปิแถวบางกะปิ
เคยกินข้าวคลุกเคยแต้วบางเคย
ที่มันไหลเคย เคยกินข้าวคลุกกะปิแถวบางกะปิเคยหรือไม่เคย
เคย
กูสั้นจังวะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาไง
ฝาก
ใครให้เอา
หมายความว่าเนี่ยฝากลูกชายสักคนหนึ่ง
แล้วเมื่อไหร่มึงจะมาเอาคืน
เขาไม่ใช่ฝากอย่างนั้นฝากคือฝากลูกชายไว้ฝากผลงานไว้แต่ตอนนี้ลูกชายผมมีผลงานแล้ว
นี่อ่ะโปรโมทนิดนึงโปรโมทนิดนึง
ผลงานอะไร
โปรโมทนิดนึง
ผลงานอะไร
ถ่ายละครคู่กัน
ลูกมึงเองหรือเปล่าเนี่ย
ลูกกูเองเนี่ยพี่
มึงตั้งใจทำมาเปล่า
ทำเองกับมือเลย
หน้าไม่เหมือน
เอาไอ้เหี้ยแล้วลูกใครวะเนี่ย
ฝากโปรโมทนิดนึงฝากโปรโมทนิดนึงกับ
เดี๋ยวกูตั้งก่อน นุยมีไหมฮะ
ไม่มึงคุยภาคกลาง
นุยมีแม่ไหม แม่มีผัวกี่คน
เอาไอ้เด็กเหี้ย มึงไปถามอย่างนั้น นี้ก็มีกูคนเดียวนี่แหละ
ไอ้นี่ก็ขยันเล่นกันเหลือเกิน
แน่ใจมึงแน่ใจอ่ะ
ขยันเล่นกันเหลือเกินให้เวลาแค่10 นาทีไอ้บ้า
ฝากลูกชายด้วย
ครับผม
ตอนนี้ถ่ายละครเพิ่งจบกัน
เพิ่งจบไป
กำลังได้ ประมาณ2 เดือนอีก2 เดือน
อีก2 เดือน on
on air ทางช่องอะไรนะ34เอ๊ะเท่าไหร่นะ
โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะช่องมึง
75ช่อง 75
โอ้ย
มึงจะเลือก
MVTV
โอ
ช่อง 75 อาถรรพ์ชฎา
้ อันนี้กูต้องลงทุนติดจานมาดูลูกมึงละ
ฝากลูกชายด้วยเอางี้เวลามีน้อย
ลูกมัดดูไม่ถึง เดี๋ยวลูกมึงเล่นเรื่องอะไรนะ
อาถรรพ์ชฎา
อาถรรพ์ชฎาฝากพี่ชายผมนิดนึง
เรื่องอะไร
นี่ครับทางช่องวันเพิ่งผ่านไปกับเรื่องเจ้าพ่อเล่นทั้งเรื่องครับ
เล่นเป็นตัวอะไร
ไข่สันติสุขครับผม จะออกมาพรอมแพรมพรอมแพรมพอให้ได้เห็นกัน
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอายังไง
เวลามีน้อยเวทีแห่งเสียงเพลง
ครับผม
อยากจะ ใครร้องเพลงนี้เพลงเก่าๆได้ไหม
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไร
เป็นไรเป็นไรน้อง เป็นไร เป็นไรน้องเป็นไร
มึงรีบใจเย็นๆมันยกล่อง
อะไรนะ
มันยกล่อง
ร้องได้ดิ
ร้องได้ปะ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
จริงป่ะ
จริง
ถ้าใครร้องได้มีรางวัล
มีรางวัล
มีรางวัล
ได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้กันทุกคน
ทุกคน
มันยกล่องสักหนึ่งผลงานเพลง
อะไรนะเดี๋ยวว่าอะไรนะ
Get out
เก็ตเอาไปว่าออกไป
เอาล่ะ ไอ้เหี้ยภาษาอังกฤษ
กูต้องมานั่งแปลให้มึงอีก
นี่มาดูมันวันแรกมาไล่ออก
เอ้า มันยกล่องมา เดี๋ยวนะ มึงปรึกษาเหี้ยอะไรกัน
ได้เลย
มึงจะปรึกษาทำไม
ผมไม่ได้คุย
กูได้ยิน
กูไม่ได้แรง แจ็คแมน
แน่ใจ อ้าวขออีกรอบนึง
กูบอกแล้วอย่าให้รอนานนัดกู2 ทุ่ม สาวๆหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจ
เวลา คือพอไมค์มาถึงพี่อ่ะ พี่ร้องเลยไม่ต้องถามว่าใครล่ะ ไม่ต้องถาม เข้าใจป่ะ มันยกล่องฟักทองแตงไทยสาวๆหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
อืม
พอหลายใจปุ๊บพี่ร้องเลย ไม่ต้องถามว่า แน่ใจนะได้ โอเคขออีกรอบครับ
ฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะใครล่ะ
โอ้
ตีหัวแตกเลย
ยกูก็ยิ่งรีบๆอยู่เช้าทำงาน โอ้
เคยฟังไหมเพลงเนี้ย
เฮ้ย
เพลงนี้ใครร้อง
ช้างเมืองสิงห์
ก็รู้จักดิ
ก็รู้ไงกูคน
แล้วชัยเมืองสิงห์เนี่ย
เออ
เพลงเขาดังจะตาย
กูรู้ว่าดัง
ร้องได้ไหม
ก็ร้องได้ไง
เดี๋ยวถ้าร้องไม่ได้อีกรอบก็โดน
เออ
ค่าตัวไม่ต้องเอาด้วย
อืม
งานฟรี ขออีกรอบอาจารย์
ฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะใครล่ะ
กับมึงไง โอ้ยเฮีย
มันยังไงเนี่ย
ร้องได้ไหมเนี่ย
แล้วมึงก็ร้องได้ป่ะ
กูว่าร้องได้
เออกูก็ร้องได้แต่มึงก็ร้องได้ป่ะ
กูร้องได้ไงพี่
ลองมาเลย
ใครร้อง
มึ
ให้กูร้อง
งลองเลยมึงยืนดูเลย
ขออีกรอบจ้ะ
ฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจ
มันน้อยใจน้อย ใจ ขอบคุณครับเสียงตบมือนะฮะ
ไอ้น้อย
เป็นไง
ไอ้น้อย
ทำไม
ทำไมมึงไม่บอกว่ามีน้อยใจน้อยใจกูจะได้น้อยใจ เออ
ต้องบอกอ่ะ
ต้องบอกที่ว่ามีน้อยใจด้วย เออ
ขออีกรอบอาจารย์
เหี้ยกูยืนที่นี่ที่เดิมดีกว่า
ฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจ
น้อยใจน้อย
น้อยใจน้อยใจ น้อยใจน้อยใจ
น้อยใจน้อยใจ
น้อยใจน้อยใจ น้อยใจน้อยใจ น้อยใจน้อยใจ ใครล่ะ
เฮีย
กว่าจะใครที่ผ่าน
โอเคเวลามีน้อยนะ
ครับผม
ขอบคุณจาบาบ
ขอบคุณ แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ครับผม
แม่พึ่ง
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยวันนี้นะครับผมก็
ขอบคุณ
ถือว่าร่วมสนุกกันกับพวกเราแล้วกันนะครับ
ขอบคุณคนดูทุกคนที่นั่งดูนะฮะไว้โอกาสหน้า
ก็ เดี๋ยวอยากบอกสักนิดนึงเป็นปีที่5แล้วครับที่ได้มาที่นี่
ว่า
ไว้ปีหน้า
แล้วก็ เป็นปีที่5แล้วที่ได้เล่นคิวสุดท้ายทุกวันทุก
ไว้
ครับ
ปี
ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณ
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับผม
ว่าคำหนึ่งวาจาใดไม่สุภาพกราบประทานอภัยพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ